ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของบ่าวเชียงคานครับผมมื้อนี้ก็มาเบิ่งรถอีแตนของสร้างสมนครับพี่น้อง เอามาเบิ่งนำกันครับรถอีแตนสร้างสมนเนาะ รถอีแตนของสร้างสุมนครับ ตอนนี้เฮ็ดบ่ทันแล้วแต่ลองขับเบิ่งก่อน
ว่ามันสิเป็นจังได
ว่าสิขับได้บ่ เฮ็ดไปนำลองไปพร้อมครับของสร้างสุมน แน่นอนเลยครับพี่น้อง จวดเลย <laughs> ฝีมือแห้งครับพี่น้องสร้างสุมน ไปอยากได้รถอีแตนก็ให้สร้างสุมนเฮ็ดได้เด้อครับเด้อรับเฮ็ดรถอีแตนนำครับ ราคากันเองครับคุยกันได้ครับ ตอนนี้กำลังทดลองเนาะ <laughs> เดินหน้าเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก พี่เลย อ่ะ เฮ็ดรถไถเดินตามก็เฮ็ดรถอีแตนก็เฮ็ดครับพี่น้องราคาคุยกันได้ของสร้างสุมนครับ มื้อนี้บ่าวเชียงคาน มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าสร้างสุมนเฮ็ด รถตุ๊กๆแบบไหนครับพี่น้อง
ล่างน้ำ
เออรถอีแตนเนาะ
เดี๋ยวก็ เกียร์นี่ เกียร์นี่ย่างดีเลย เกียร์ย่างดีเลยเกียร์
ยังเป็นโค้งอยู่ครับบ่ทันแล้ว <laughs> แน่นอนเลย อันนี้ก็ รถไถเดินตามครับ แต่มาเฮ็ดรถนั่งขับครับพี่น้อง ของสร้างสุมนเนาะ นี่ก็ลองเครื่องครับพี่น้องว่าระบบเกียร์เขาโอเคบ่ เปิดก็ลองเครื่องครับตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง ลอกขึ้นโค้งเล็กอิหยังเรียบร้อยก็ ขนเข่าได้เลยครับ ถือว่า ผ่านแล้วครับพี่น้อง ผ่านแล้วผ่านแล้ว คันนี้ครับ เป็นรถการเกษตรเนาะ ครับพี่น้อง มาเบิ่งในการกับบ่าวเชียงคานครับ เข้ามาแล้วก็ซอยติดตามบ่าวเชียงคานได้เด้อครับพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวเชียงคานนะครับผม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ย่างอีก